สวัสดีครับ มาสองคนแล้วเมย์กับหนึ่ง นะครับ ท่านที่กำลังจะเข้ามานะครับวันนี้ เรากำลังจะมา วัดระยะนะครับอันนี้เราก็ได้ อะไรใหม่ๆมานะครับ เดี๋ยวจะลองวัดระยะด้วยว่า เรา เราเพิ่มระยะนะครับเพิ่มระยะของ การ ทำสนาม เสือภูเขาภูกระแตนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นจุดที่เพิ่มความยากขึ้นด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะดู ว่าจะเป็นยังไงสวัสดีครับท่านรองไก่ดำโอ้ดูจากกรุงเทพเลย นะครับ ก็จะเริ่มมาจาก ตรงตัวกระแตเนี่ยนะครับ รถบัง นะครับ ตัวกระแตนี่ นะครับ สวัสดีครับพี่น้อย ตอนนี้เราจะไม่ให้ลงทางข้างหน้าเนี่ยนะครับ จะไม่ให้ไปแล้ว ถ้าเราปั่นมาจากถนนนี้นะครับ มีตัวกระแตอยู่ซ้ายมือนะครับ แล้วเราให้ตรงมาเลยนะครับเราจะไม่ให้เลี้ยวขวาแล้ว นะครับก็จะไป โอ้สวัสดีครับท่านรองอ่าเฮียอู๊ดอ่าน้องอู๊ดน้องอู๊ด นะครับเราก็จะไปตัวกระแต เอ่อผ่านตัวกระแตไปนะครับ ลงเนินไป นะครับเดี๋ยวจะดูว่าเราจะได้ระยะมาเท่าไหร่ นะครับ ก็ได้หลายร้อยเมตรนะครับดูแล้วก็ เป็นจุดที่ค่อนข้างยากนะครับ นะฮะ ทีนี้เราก็จะเดินเดินไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวผมก็จะดูด้วยว่า เราไปได้กี่เมตรแล้ว ครับ ครับ นะครับ ก็จะเป็นทางลงมาเรื่อยๆนะครับ นะครับ จะมีกิ่งไม้ เราก็จะไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ นะครับ อ่า มาตรงนี้นะฮะ แล้วก็ลบไปนะครับ ก็จะเดินเดินเดินลงมาเรื่อยๆนะครับ เส้นทาง ก็ยังสบายๆอยู่ครับ ทางลงเนินสบายๆนะครับ ไม่ได้มีอะไร น่าตื่นเต้นเท่าไหร่ แต่เดี๋ยวสักครู่นะครับ เราดูจับไปด้วย จับ จับสตาร์ว่าไปด้วยนะครับ เดี๋ยวเราดูว่าเราได้ระยะเท่าไหร่ นะครับ ตอนนี้ก็ทางเนินทางเนินลงตรงนี้ประมาณสัก หกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ไหลมายาวๆได้เลย ปลอดภัยนะครับ ไม่ยากอะไร นะครับ ลงมาถึงทาง จุดที่ต่ำสุดนะครับ เพื่อที่จะขึ้นไป อีกฝั่งหนึ่ง นะครับ นะครับก็ อ้าวมาแล้วไลฟ์สดนะครับ อ่าพอมาถึง ปกติเราจะขึ้นไปนะครับแล้วก็จะเตลิดไปนู่นเลยไปฝายน้ำล้นไปนู่นนี่นั่นเลยนะฮะ แต่เราจะลงที่เนินนี้นะครับ เรียกว่าเนินไหปลาร้านะครับ
สอนไงทำย้อนสอนปั่นขึ้น
นี่นะฮะ
อ่าพอโคตรดามาทำจริงใช่ไหมใช้ได้ปั่นย้อนสอน
อันนี้ก็ค่อนข้าง
นี่
ชันพอสมควรนะครับก็ประมาณสันเขื่อนก็ลงไปนะครับ
ล้อหน้าไม่มีสิทธิ์ที่จะขึ้นเลยข้างหน้าข้างบนได้เลย ล้อหน้าขึ้นไม่ได้แล้ว
นะครับอันนี้ก็เป็น
ปั่นย้อนสอนไงตอนนั้น
ทีมงานนะครับ
ตอนชิงแชมป์ประเทศไทยตอนย้อนสอน
ทีมงานก็เริ่มมาเคลียร์เส้นทางวันนี้เคลียร์ได้เสร็จสิ้นแล้วนะครับพรุ่งนี้ปั่นได้เลยนะครับ
ปั่นได้เลยตอนนี้แค่ทำความสะอาดทาง
นี่นะครับ นะครับ นี่ก็ลงเนินไหปลาร้าแตกมานะครับ อ่ะเอาไปเรื่อยๆอ้าว สวัสดีครับพี่กุ๋ย สวัสดีครับโม ไป นะครับ อ่ะไปด้วยกันไปด้วยกันไปไหม
ครับไปเลยพี่ไปเดี๋ยวตามไปครับ
นะครับเราก็จะเดินไปเรื่อยๆตอนนี้เริ่มเข้าสู่ ตอนนี้ตรงเป็นจุดที่เป็นหุบนะครับ สังเกตนะครับเราจะลงมาถึงหุบหุบนั่นหมายถึงว่า เป็นลำธาร น้ำไหลนะครับ เมื่อลงมาแล้วเนี่ยลงมา เนินลงก็ค่อนข้างชันนะครับตรงจุดลงจากถนนจะทันจะชัน แล้วก็ลงมาที่หุบลงมาสุดนะครับก็จะเริ่มไต่ขึ้น นะครับจากตรงนี้ นะครับก็ดูนะครับ
ไปครับน้าพล
อันนี้ก็ไต่ขึ้นในระยะสัก สามถึงสี่ เมตรความสูงนะครับ ประมาณ สี่ถึงห้า เมตรแหละผมว่านะครับ ก็จะเจอบันไดหินบันไดรากไม้ จุดแรกนะครับที่ต้องกระแทกขึ้นนะครับก็ ถ้าเสือภูเขาก็คงจะคิดว่ามันคุ้นเคยกับทางพวกนี้อยู่แล้วนะครับ นะครับสวัสดีครับพี่เบิ้มจากอุดรนะครับ นะฮะก็จะเข้าไป ทางก็จะเส้นทางก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับเป็น single track ที่ดินนิ่มๆนะครับ มีรากไม้มีหินบ้างนะครับ แล้วก็ดินร่วนนะครับ แน่นนะครับไม่ไม่ค่อยไม่น่ากังวลนะครับ เราปั่นไปเรื่อยๆหมุนหมุนขาไปเรื่อยนี่ ลุงพลกับ น้องหมูเคลียร์ทางมาหมดแล้วนะครับ อ่า อันนี้เป็นสนามที่ใกล้ๆมอครับไม่ได้อยู่ในมอออกมาข้างนอกครับ ติดติดกันครับต่อเนื่องกันได้ นะครับสนามที่มาแข่งนั่นแหละครับ แต่มาเพิ่ม นะครับอ่านี่ก็จะขึ้นมา แล้วก็เป็นเป็นโรลลิ่งแบบสูงๆหน่อยนะครับขึ้นขึ้น ขึ้นสูงหน่อยลงสูงหน่อยนะครับ ก็ สนามเนี้ยไม่ยากแต่ดูแล้วมันเหนื่อยนะครับ <laughs> สวัสดีครับน้องเขนตอนนี้อยู่ที่ไหนอยู่กรุงเทพหรืออยู่เขาค้อ นะครับ อ่าทางหน้าขี่ใช่ครับทางหน้าขี่มากเพราะมันจะล่มด้วย ที่นี่เป็นทางสามฤดูนะครับ จะหนักสุดก็น่าจะเป็นฤดูร้อนนี่แหละเพราะร้อนมันร้อนจริงๆช่วงนี้นะครับสี่สิบสาม สี่สิบสี่องศา ในป่านี่โอ้โหถ้าวันไหนไม่มีลมนี่ก็ทารุณพอสมควรนะครับ ช่วงนี้ร้อนแต่วันนี้โชคดีที่ฝนตกมาปล่อยๆนะครับ
ร้อนจนเหงื่อกางเกงเปียกหมดเลยครับ
โอ้โหเปียกเปียกหมดทุกซอกทุกรูขุมขนแล้วครับตอนนี้ นะครับดูเนี่ยดูเหงื่อ นะครับตึงเนืดตึงเนืดเลยเนี่ย นะครับอ่ะมองเห็นฟ้านิดหน่อยนะครับฟ้าก็หม่นๆนะครับวันนี้ นะครับ เดี๋ยวเราจะดูนะครับว่า เราจะได้ระยะเท่าไหร่ นะครับ อ่ามันก็มาแล้วนะครับ tracking มาเรื่อยๆ
เสียเปรียบนะฮะตรงนี้ ขนาดเดินนี่ก็ยังต้องก้มเลย ขึ้นบนรถนี่
<laughs>
ก้มสุดๆ
นะครับก็มาเรื่อยๆนะครับ ก็เป็น single track ตลอดนะครับ แต่ถ้าย้อนสอนเนี่ยมันก็จะเป็นลงเนินเยอะนะครับ ก็สนุก ย้อนสอนน่าจะสนุก แต่ถ้าตามสอนเนี่ยไปตามทางที่เราตั้งไว้ก็คือว่า มันจะต้องดันขึ้น rolling ทางลักษณะเป็น rolling อะครับ เดี๋ยวขึ้นแล้วก็ลงนิดนึงแล้วก็ขึ้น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 พยายามขึ้นตลอด เพราะว่ามันต้องขึ้น เราเราลงมาจากสันภู มาถึงมาถึงหุบล่างนะครับ เสร็จแล้วกลับขึ้นไปที่สันภูอีกทีหนึ่งนะครับ เอ่ออย่าเข้าใจว่าเป็นภูใหญ่นะครับ มันเป็นภูกระแตมันภูเล็กๆนะครับ สูงไม่กี่สิบเมตรนะครับ แต่ก็ได้อารมณ์สนุกแนวเสือภูเขาอยู่นะครับ สวัสดีครับพี่ไก่ นะครับ อ่าอันนี้ก็จะเป็นขอนไม้นะครับ ก็ดักไว้หน่อยน่าจะเป็นต้นมะขาม ครับล้ม ไอตัว อีกก้านหนึ่งก็ตัดออกไปแล้วนะครับ อันนี้ก็เหลือกิ่งใหญ่ที่ขวางพื้นอยู่ นะครับ แล้วก็กวาดทำความสะอาดมีเถาวัลย์บ้างพอให้สนุกสนุก นะครับ อ่าก็มาลัดเลาะตามป่าเนี่ยนะครับ ตอนนี้ก็เป็นทางลาบ ขึ้นมาระดับ จุดหนึ่งแล้วนะครับ ขึ้นมาละส่วนหนึ่ง ขึ้นมาน่าจะสักสิบเมตรละความสูง นะครับ เดี๋ยวก็ ขึ้นมาเจอทางลาบไปเดี๋ยวจะไต่ขึ้นอีกสัก อีกสักสิบกว่าเมตรสิบยี่สิบเมตรนะครับ อ่าจะเห็นแล้วนะครับ ขวามือไต่ขึ้นแล้ว ขวามือ อันนี้นะครับก็ ไต่กันหลายระดับนะครับ เห็นแล้วก็จะหอบเลยเนี่ย <laughs> เส้นทางปั่นสนุกใช่ครับ ตอนนี้อันนี้จะเป็นเส้นทางดั้งเดิมนะครับ เป็นรถดั้งเดิม ซึ่ง ว่างเว้นจากการปั่นมานานมากแล้วนะครับ ก็ นะครับ อันนี้เราก็จะเริ่มไต่เนินขึ้นไปแล้ว เนินนี้ก็ เอาเรื่องอยู่เลยครับต้องซอยขาขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป แต่ก็ ไม่น่ายากครับสำหรับคนที่ปั่นเสือภูเขาอยู่เป็นประจำอยู่แล้วเนี่ยนะฮะ สนามเราเนี่ยไม่ใช่สนามที่ยาก หมายถึงว่า ไม่ต้องใช้ทักษะอะไรมากๆนะครับ ก็ ค่อยๆปั่นมานะครับเนี่ยขึ้นมาแล้ว เนี่ยนะครับก็ขึ้นมา อาจจะมองไม่ค่อยออกนะครับ เพราะมันเขียวไปหมด นะครับก็มา ไปเรื่อยๆนะครับ นะฮะ ก็จะมีรากไม้มี เถาวัลย์บ้างนะครับ ตอนนี้เราก็เคลียร์ ก็จะมีจุดที่ต้องระวังอย่างเช่นรากไม้เนี่ยทะแยงอยู่เงี้ยนะครับก็ต้อง กระดกล้อหน้านิดนึงนะครับถ้าว่าถ้าปั่นไปเลยก็อาจจะฉลับได้นะครับ ปั่นไป นะครับก็ เดี๋ยวยิ่งมาปั่นกันสัก สามสี่รอบมันก็จะเป็นทางที่ สะอาดและราบขึ้นนะครับ อ่าเราจะมาถึง สวัสดีครับคุณยุทธ นะครับ เราก็จะมาถึงจุดที่เป็นทางคล้ายๆ จุดจุดเชื่อมต่อนะครับ ที่เห็นอยู่ทางโน้นนะครับ นะครับเป็นทางลงมาเป็นทางเดิมทางที่เราใช้ปั่นอยู่ในปัจจุบัน นะครับเราก็จะมาเฉี่ยวทางทางนั้นนิดหน่อยแต่เราจะไปทางนี้นะครับ เพื่อที่จะไปกลับลงมาทางนั้นนะครับเดี๋ยวเราจะต้องดันเนินขึ้นไปอีกนิดนึงอีกชั้นหนึ่งนะครับ นะครับอ่าดันทีนี้เราก็ดัน นั่นนะฮะ ทางนั้นนั่นคือเนิน ที่เราจะลงมานะครับเดินมาแล้วก็ ไปสุดทางนู้นนะครับ แต่ตอนนี้ เรามามีความสุขกับการดันก่อนนะครับ อืม ตรงนี้นะครับก็จะ เหนื่อยนิดนึงเพราะว่าเป็นเป็นบันไดนะครับ พี่หมูบอกว่าน้องหมูบอกว่า อย่าไปเอาใบไม้ออกเยอะนะครับ เพราะเดี๋ยวเขาจะเห็นแล้วมันจะเหนื่อย คนที่ดันเนินนะครับเห็นบันไดรากไม้เยอะๆมันก็จะเหนื่อยหมดแรง ยังอยู่ครับยังอยู่สวัสดีครับคุณยุทธยังอยู่ในป่านะครับตอนนี้กำลังถ่ายทอดสด นะครับ อันนี้ก็จะเป็นบันได ที่ค่อนข้างชันนะครับเป็นบันไดหิน นะครับจะเห็นเนี่ย อันนี้คือรากไม้นี่คือหิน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 นะครับ ก็ ก็ต้องไต่แล้วครับ <laughs> ทำไงได้ จะขี่เสือภูเขาก็ต้องไต่นะครับ ไต่ให้ขึ้นไป ดันไปนะครับหาลายก็ไต่ไต่ไต่ขึ้นไปนะครับ นะครับไต่ขึ้นมาสุดก็ จะมีบันไดอีกนิดหน่อยนะครับตรงนี้ก็จะเป็นบันได นะครับรากไม้ พอได้ ทางลาดพอได้พักนะครับ นะครับแล้วก็ทางนี้ก็ต้องไต่ขึ้นอีกนะครับ นะครับแล้วก็ จะเป็น ทางนี้ก็จะ โอ้นี่ก็ต้องบอกว่า ก็ต้องเกร็งตัวขึ้นนะครับมันก็ค่อนข้าง ค่อนข้างลำบากเหมือนกัน ลำบากไม่เท่าไหร่ครับค่อนข้างเหนื่อยนะครับแล้วก็เราก็จะออกมาทาง จุดเชื่อมต่อกับทางเดิมนะครับ อ่าสวัสดีครับป้าต้อ นะครับเราก็จะมาถึงเส้นทางเดิม ที่ลงมาจากถนนนะครับนี่ พอสำหรับมือใหม่เราก็แนะนำให้ให้ลงถนนมาเส้นทางนี้ก่อนนะครับ แล้วก็เข้ามานะครับแล้วก็ไปทางนี้ สำหรับมือเก่าที่อ้อมเส้นทางใหม่มาเมื่อกี้จะมาจากทางนี้ครับดูนะครับ เลื้อยมานะครับ แล้วก็มาเจอสามแยกตรงนี้นะครับนี่ นี่สามแยกตรงนี้ นะครับ เพื่อที่จะเลี้ยวซ้ายไปทางนู้น นะครับ อ่า นะครับเราก็จะ <laughs> ส่วนทางนี้ก็ ปั่นกันจนเลี่ยนจนจนเฮี้ยนหมดแล้วนะครับ มันหายหายชันหายอะไรหมดแล้ว มันก็เริ่มไม่สนุกแล้วครับเนี่ยลงเป็น ทางเรียบเลยนะครับเนี่ย ลงกันจนเอาเสือหมอบมาลงได้เลยเนี่ยมันมันเรียบมากมันย่ำกันเยอะนะครับ ก็เลยจำเป็นต้องเปิดทางใหม่เพื่อให้มัน สนุกสนานมากยิ่งขึ้นนะครับ ตอนนี้เริ่มยุงกัดแล้วนะครับ อ่าระยะทางนะครับได้มาแล้ว ประมาณ ศูนย์จุดสอง ได้มาอีกสองร้อยเมตรนะครับประมาณสองร้อยเมตร ประมาณสองร้อยเมตรครับ นะครับก็เป็นสองร้อยเมตรที่ค่อนข้าง หนักหนา สาหัสพอสมควรนะครับ สองร้อยเมตรที่จะต้องหมุนขาตลอดเวลานะครับเป็นจุดที่ ที่สามารถซ้อมกำลังขาได้ดีนะครับ นะครับนี่ผมดูนะฮะดู โอ้โหยุงเยอะแล้วครับ ยุงมาแล้วนะครับเราจะไปกันยัง นะครับ อืมอ่ะ จุดนี้ตรง ตัวกระแตนะครับคุณยุทธ ตัวกระแต จะตอบว่าตรงไหนดีเนาะตรงตรงป้ายวัดเวิร์นพระบาทตรงภูกระแตนะครับใกล้ๆกันนั่นแหละ ตรงป่าตรงเนี้ยนะฮะ อ่าสวัสดีครับท่านผู้กำกับป้อมมาแล้วนะครับ นะครับอ่าเดินย้อนกลับนะครับ ย้อนกลับสนุกครับ แต่สุดท้ายต้องไปดันขึ้นเนินสุดท้ายขึ้นถนนให้ได้นะน่าจะยาก ต้องส่ง แต่ลงนี่โอ้โหลงมันเลยนะลงอย่างเดียว
ตรงนี้ดันขึ้นยากน่าดูนะ
อืม ก็กดกดกดอย่างเดียวนะครับ ตรงนี้ ไม่คิดอะไรมากครับ กดกดกดขึ้นมาอย่างเดียว อย่าหมดแรงแล้วกัน
ใจต้องใจต้องเกินร้อย
อืม นะครับ มาแล้วครับ <laughs> ได้ยินเสียงถอนหายใจอยู่นะครับ เสียงเสือถอนหายใจ <laughs> เอามาออกทางนี้ยุงมาแล้วครับไป เดี๋ยววันนี้ต้องขออนุญาตนะครับ ลา สมาชิกเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ก็
พรุ่งนี้พบกัน
พรุ่งนี้เช้าพบกันนะครับสัก แปดเก้าโมงนะครับใครอยากมาลองก็มาได้เลย พร้อมให้ลองแล้วนะครับ
มาลองได้เลยมาลองได้เลย
อืม นะครับสำหรับวันนี้ก็ ขออนุญาต ดูหน้านิดหนึ่งขออนุญาตสวัสดีนะครับอมิตรพุทธ